มนุษย์ป้าพาเที่ยว ต่อให้มันรุนระทึกแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปลุย ต่อให้มันหวาดเสียวแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปเอง จะไปปีนเขาหรือลงแก่งในสุดแรงป้าก็ยังสู้ตาย เพราะป้ามีความ สนับสนุนโดย น้ำดื่มสปริงมิเนอรัล
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการมนุษย์ป้าพาเที่ยว รายการที่จะพาคุณไปเปรี้ยวเกินวัยให้หัวใจเฟี้ยวฟ้าวให้ลืมคำว่าแก่มีแต่คำว่าเก่าเท่านั้นนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่สังขละบุรีค่ะ คุณผู้ชมคงเคยได้ยินชื่อพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีชื่อเสียงที่สุดที่สังขละบุรีนี้นะคะ ก็คือหลวงพ่ออุตตมะค่ะ ท่านเป็นพระมอญที่เดินทางมาปักหลักเป็นเสาเอกของพระพุทธศาสนาทางภาคตะวันตกของไทยนะคะ จนได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุระพระราชอุดมมงคลนะคะ เป็นเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม และเจ้าคณะอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนี่เองค่ะ หลวงพ่ออุตตมะได้เล่าให้ฟังว่าตอนที่ท่านมาอยู่เมืองไทยใหม่ๆ มีหมู่บ้านที่เก่าแก่คือหมู่บ้านทิมูขี้ซึ่งเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงเก่าแก่ในอำเภอสังขละบุรีได้เกิดโรคประหลาดค่ะคุณคะโรคประหลาดที่ว่านี้ก็คือจะมีคนไข้คือปวดหัวอย่างรุนแรงพอปวดหัวอย่างรุนแรงเนี่ยพอมีคนมาเยี่ยม คนไข้ก็บอกกับคนมาเยี่ยมว่าคนไข้เนี่ยจะตายภายในวันพรุ่งนี้ ส่วนคนมาเยี่ยมจะตายภายในวันอีกสองวันถัดไป ซึ่งโรคนี้เรียกกันว่าโรคสั่งตายค่ะ ได้ระบาดไปถึงสี่หมู่บ้านด้วยกันนะคะ ซึ่งมีหมู่บ้านที่มูขี้ไล่โวมีเชิงจะเตอะและที่วูซองค่ะ หลวงพ่ออุตตมะเนี่ยได้เข้าช่วยเหลือชาวบ้าน จนชาวบ้านคิดว่าหลวงพ่อเนี่ยสามารถกำจัดโรคสั่งตายได้ จึงศรัทธามาจนถึงทุกวันนี้แม้หลวงพ่อจะจากเราไปแล้วก็ตาม วัดวังวิเวการามเดิมนะคะสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ค่ะซึ่ง เกิดจากความศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อหลวงพ่ออุตตมะนะคะจุดที่ตั้งของวัดนี้เรียกว่าสามประสบเพราะว่ามีแม่น้ำสามสายมาประสบรวมกันคือแม่น้ำบีคลี่ซองกาเรียและรันตีรวมกันเป็นแม่น้ำแควน้อยซึ่งไหลออกสู่จังหวัดกาญจนบุรีไปอ่าวไทยค่ะ เราจะไปดูวัดใต้น้ำวัดจมน้ำหรือ ชาวบ้านเขาจะเรียกติดปากกันนะคะจริงๆแล้วก็คือวัดวังวิเวการามเดิมนั่นเองถ้าเกิดเรามาช่วงหน้าร้อนเนี่ยน้ำน้ำลดก็จะเห็นชัดหน่อย แต่ถ้าเรามาช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นอะไรเพราะจะอยู่ใต้น้ำมันเยอะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยดีเลยค่ะโอ้ยน้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมเราสามารถเดินเข้าไปดูโบสถ์ ของวัดวังวิเวการามเดิมนะคะที่สร้างไว้ เขาบอกว่าไม่ไม่ท่วมมาสองปีแล้วค่ะถ้าเกิดอยากจะดูว่าท่วมสูงสุดตอนไหนต้องมาดูที่กำแพง นี่คือ
กุฏิของหลวงพ่ออุตตมะครับส่วนนั้นใต้จะมีเหล็กรางรถไฟสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ
เดี๋ยวด้านใต้ข้างบนนี่คือกุฏิใช่ไหมลูกเข้าไปดูได้ปะ
ครับใต้ ได้ครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูเหล็กรางเหล็กรางรถไฟสมัยสงครามโลกเหรอ โบสถ์อยู่ไหนลูก
นู่นครับอยู่
โอ
ด้านซ้าย้มือของเราครับ
อยู่ไกลมากเลย
เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าประตูครับเป็นซุ้มประตูเข้าโบสถ์นะครับ
อ๋อเราต้องเข้าซุ้มใช่ไหม
เดี๋ยวเราก่อนเข้าซุ้มนะครับต้องแปะมืออธิษฐานครับ
แล้วแตะตรงไหนอะของประตูอะ
เดี๋ยวแปะข้างๆประตูครับ
อ๋อแปะข้างๆโอเค
นี่ครับแปะข้างๆครับ ข้างนี้ก็ได้ครับสองข้าง
ทำให้ดูที่ทำให้ดูเวลาแปะแปะไง
นี่ครับแปะแบบนี้แล้วอธิษฐานครับ
อ๋ออ่ะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง คุณผู้ชมคะนี่คือ จุดบริเวณเนินที่เขาเรียกว่าสามประสบที่ตั้งของวัดวังวิเวการามเดิมซึ่งมีสามแม่น้ำใช่ไหมลูกโน่น
กลาง
นั่นแม่น้ำซองกาเลียนะคะ
ก็บิ๊กคลีแล้วก็
บิ๊กคลี่บิ๊กคลี่ซองกาเลีย ลันตีคือสามเส้นมาบรรจบรวมกันแล้วเป็นแควน้อย
ครับ
แล้วเข้าไปบทอะแตะแตะแตะอธิษฐาน
ครับแปะมือแล้วอธิษฐานครับ
อธิษฐานอะไรก็ได้ใช่ไหมลูก
ข้อแรกขอเจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อขอเจ้าที่เจ้าทางอีกรอบนึง
ครับ ส่วนด้านบนครับจะมีพระพุทธรูป สองพันห้าร้อย องค์
พระพุทธรูปสองพันห้าร้อย
พระพุทธรูปครับ
องค์
ครับ
อันนี้ก็คือที่เป็นฐานพระ
ครับ
แต่พระไม่อยู่แล้ว
ครับย้ายครับย้ายไปที่เจดีย์พุทธคยา
อ๋อย้ายไปที่เจดีย์พุทธคยา
ส่วนวัดนี้นะครับเริ่มสร้างสองสี่เก้าหกครับสร้างเสร็จสองสี่เก้าแปดนะครับจมสองห้าสองเจ็ดนะครับ
สรุปแล้วนะคะ วัดวังวิเวการามเดิมก็คือที่ตรงนี้นี่คือโบสถ์
ครับ ครับ ครับโบสถ์เก่าครับ
พามาสร้างเสร็จเมื่อปีที่เท่าไหร่ลูก
ครับ สองสี่เก้าหกครับสร้างเสร็จสองสี่เก้าแปดนะครับ
เออ และ
จมสองห้าสองเจ็ด
ค่ะจมก็คือจมมิดเลย
ครับ เราสร้างเขื่อนสองห้าหนึ่งเก้า
นี่เขาพอเขาสร้างเขื่อนสองห้าหนึ่งเก้าและ ส่วนไหนที่ย้ายได้เช่นพระประธาน
ครับ
ก็ทำพิธีย้ายไปอยู่ที่ที่ไหนลูก
ครับ เจดีย์พุทธคยาครับ
เพิ่งสร้างเสร็จไปเมื่อไม่นานนี้เองนะคะก็คือเอาพระ
ครับ
สองพันห้าร้อย องค์ที่ติดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็พระประธานเนี่ย
ครับ
ไปไว้ที่เจดีย์พุทธคยาโอเคขอบคุณมากยังรู้จักชื่อชื่ออะไรลูก
สมจิตครับ
สมจิตนะคะสมจิตขอบคุณสมจิตมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปช่วงมนุษย์ป้าพากินเลยค่ะ
มนุษย์ป้าพาเที่ยว มนุษย์ป้าพากิน สนับสนุนโดย แตงโมแฮปปี้เฟรช
โอ้คุณผู้ชมคะสะพานนี้ก็คือสะพานไม้หรือสะพานมอญที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะคะหรือเรียกชื่อเต็มๆว่าสะพานอุตตมานุสรณ์นะคะเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยแต่ยาวเป็นอันดับสองของโลกรองจากสะพานไม้จากพม่าคือสะพานอูเบงนะคะซึ่งของเราเนี่ยยาวประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรค่ะ เป็นครั้งแรกของยายเลยนะคะที่ได้มาเยือนที่นี่เลยค่ะสะพานไม้นี่เลยนะคะแล้วก็ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรตอนเช้ากับ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ณที่นี่แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาร่วมกิจกรรมการทำบุญตักบาตรตอนเช้าเดี๋ยวจะมีพระมาที่ตลาดมอญตรงนี้นะคะเราก็จะไปตักบาตรกันตรงนั้นค่ะ ซึ่งเป็นวิถีชีวิตและกิจกรรมที่สร้างรายได้ให้กับชาวมอญที่อยู่ที่สังขละบุรีนี้นะคะ เมื่อกี้นี้ยายเห็นเออ <laughs> เห็นอาหารพื้นเมืองของที่นี่ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่รอแล้วใส่บาตรเรียบร้อยแล้วไปดีกว่า วันนี้ยายจะพาคุณมากิน ขนมเบื้องมอญกับขนมถังแตกมอญซึ่งไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ขนมเบื้องมอญกับขนมถังแตกมอญเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรายายกำลังหาร้านอยู่นะคะว่าตรงไหนแต่เขาบอกมาแล้วว่าอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวเราลองเลี้ยวไปดูในนี้กันดีกว่า ขนมเบื้องมอญกับขนมถังแตกมอญ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้อะไรคะนี่ ขนมอะไร
ขนมเบื้องทั้งแต่แบบมอญ
ขนมเบื้องถังแตกแบบมอญอยู่ตรงนี้เองแหม นี่แบบนิ่มอันนี้แบบกรอบ อันนี้คือแบบกรอบเป็นขนมเบื้องมอญ
แบบกลมๆแบบนิ่ม
อ๋อแบบนิ่มจะใส่อย่างนั้นนะคะคุณคะ อันนี้แบบนิ่ม
แป้งกับแป้งเข้ากัน
เวลากินก็กินอย่างนี้
กินเลย
เหรอ
อร่อย
อร่อยปะ อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยจริงค่ะ
เราชิมดูนะว่าอร่อยจริงหรือเปล่า <laughs> อย่าโกหกนะ อืมแป้งอะไรคะนี่นี่ใช้แป้งอะไร
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้า ส่วนผสมมีแป้งข้าวเจ้ามีอะไรอีก แหวกดูแป๊บไอ้แหวกดูแป๊บนึงนะคะนี่แป้งข้าวเจ้ามะพร้าวสองอย่างนี่เองเหรอ
น้ำตาล
อ๋อน้ำตาลทรายโรยแล้วก็
ไม่เลยน้ำตาลเป็ดก็โขยกับน้ำมะพร้าว
น้ำตาลปี๊บปนกันคนกับน้ำมะพร้าวแล้วก็ทาใช่ไหมอ๋อ กินเลยนะคะ อืม เพิ่งมาเข้าเนื้อตรงนี้ อร่อยอีกแบบนึงค่ะไม่หวานมาก บางทีขนมเบื้องบางทีมันหวานมากครีมเยอะอันนี้ไม่มีครีมมีแต่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็แป้งมะพร้าว มันต้องอย่างนี้ค่ะคนไทยต้องกินอย่างนี้แต่คนมอญเขาไม่กินหวานขนาดนี้เนาะ คนไทยต้องกินอย่างนี้ถึงจะอร่อยแน่ เอออร่อยขึ้นมาอีกเยอะเลยคุณผู้ชมคะถ้าเกิดมาเที่ยวที่นี่ แถวสะพานไม้นี่นะคะอยู่หน้าสะพานเลยค่ะร้านคุณพี่ชื่ออะไรคะ
จ้าจ้าชื่อชื่อ
ชื่อ
ป้าคีน
ป้าคีน
ป้าจอรัศมี
โอ้โหป้าคีนขจรรัศมีนะคะป้าคีนขจรรัศมีขายโอ้นามสกุล <laughs> ขายเอ่อขนมเบื้องมอญแล้วก็ขนมถังแตกมอญนะคะที่ตรงนี้ตรงหน้าสะพานนี่เองนะคะ อร่อยดีค่ะเหมือนถังแตกบ้านเราแต่ว่า เขาของเขาไม่ใส่น้ำตาลเยอะขนาดนี้ใช่ หมดเวลาพากินแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยว ช่วงหน้าไปพบกับช่วงมนุษย์ป้าพาสวยได้เลยค่ะ หน้าเหลืองเชียว
มนุษย์ป้าพาเที่ยว มนุษย์ป้าพาเที่ยว
สนับสนุนโดย พี ที ที Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว สวัสดีครับ ผมชัยวัฒน์ ผายสุวรรณกับพลังพิทักษ์โลก กีฬากีฬา เป็นยาวิเศษ หากว่าท่านผู้ชมทุกท่านหันมาออกกำลังกาย ท่านผู้ชมทุกท่านก็จะแข็งแรง สามารถต้านโรคภัยไข้เจ็บได้ครับ แต่ชุมชนต่างๆ ควรมีที่ออกกำลังกายให้เยาวชน ผู้สูงอายุ จึงต้องการอุปกรณ์ในการออกกำลังกายอย่างยิ่ง แต่จากปัญหาของหน่วยงานในระบบราชการที่มีบทบาทโดยตรง ในการส่งเสริมการออกกำลังกาย และกีฬาเพื่อสุขภาพ มีปัญหาขาดแคลนงบประมาณ และบุคลากร ส่งผลให้การส่งเสริมการออกกำลังกาย และการกีฬาในกลุ่มประชาชนวัยต่างๆ ไม่สามารถทำงานแบบเชิงรุกได้ โครงการแยกแลกยิ้ม จึงคิดวิธีหารายได้ จากการขายขยะ นำมาช่วยซื้ออุปกรณ์และนันทนาการต่างๆ เพื่อให้ชีวิตที่ดีกว่ากับเยาวชนและผู้สูงอายุ โครงการแยกแลกยิ้มให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพอนามัย การออกกำลังกาย และนันทนาการ การป้องกันยาเสพติดในระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด เพื่อลดปัญหาทางสังคม สิ่งแวดล้อม ฉะนั้นเมื่อท่านผู้ชมขับรถแวะเข้าไปปั๊มน้ำมันปตททุกสาขาทั่วประเทศ จะเห็นถังขยะสามสีวางเรียงราย เพียงแค่คุณผู้ชม แยกขยะก่อนทิ้งลงถังให้ถูกต้อง เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมให้น่าอยู่ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยตัวท่านเอง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แยกแลกยิ้ม ดอท คอม สำหรับวันนี้เวลาของผมและพลังพิทักษ์โลกหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
มนุษย์ป้าพาสวย สนับสนุนโดย Beauty Art
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์หญิงอีกแล้วนะคะ ในช่วงมนุษย์ป้าพาสวย ช่วงที่ทุกคนต้องดู เพราะถ้าคุณไม่ดูคุณจะสวยไม่เท่ากับคนอื่น อาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมคะว่าพี่หญิงพาไปเจออะไร เราไปคุยกับครูทันนะคะ จากสถาบันอาคีราผู้ชำนาญการศัลยกรรมใบหน้าเรียวด้วยสองมือเปล่า ด้วยวิถี
ธรรมชาติบำบัดค่ะ
ธรรมชาติบำบัดนะคะ วันนี้เนี่ยครูทันจะมาสาธิต การศัลยกรรมหน้าเรียวให้พวกเราได้ดูกันว่าจริงหรือเปล่าที่ว่าครั้งเดียวเนี่ยเห็นเลย เดี๋ยวครูทันเนี่ยจะสาธิตให้เราได้ดูอย่างละเอียดนะคะ พี่หญิงก็จะสอบถามด้วย พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจริงไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้ครูทันก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาเนรมิตใบหน้าเรียวๆให้เราได้ดู ขั้นตอนแรกทำอะไรคะครูทัน
ขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นการนวดนะคะ คือเหมือนกับกล้ามเนื้อเราตรงนี้ค่ะ มันแข็งเกิดจากอากัปกิริยาที่เราเคี้ยวนะคะพี่หญิงมันก็จะเกิดเป็นกล้ามเนื้อนะคะ
ก็คือแถวแถวกราม
ใช่ เหมือนกับเป็นการแบบสลาย
ค่ะ อื
ไขมันกล้ามเนื้อนะคะ
ม
เวลาทำ
โดยโดยใช้หลังนิ้วเราเนี่ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ ใช้บริเวณตรงนี้ค่ะเพราะถ้าทำไปใช้ตรงนี้เจ็บไหมคะพี่หญิงเจ็บนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เราจะไม่ใช้โครงกระดูก เนี่ยค่ะ คลึงนะคะ
เดี๋ยวดิฉันลองคลึงของตัวเองดูสิคะ
พอเราคลึงเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็แค่รีดขึ้นมาค่ะ เป็นการเดนน้ำเหลืองนะคะ เวลาเราเดนก็ สี่สิบห้า องศาพอค่ะ ไม่ต้องสูงมาก เพราะเราสูงมากปุ๊บ แทนที่จะแบบว่ายกกระชับนะคะ ลดริ้วรอย แต่กลายเป็นการเพิ่มริ้วรอยนะคะ ห้ามยกขึ้นมาอย่างนี้เด็ดขาด
อืมอ๋อ
ค่ะ
สี่สิบห้ามาทางนี้
สี่สิบห้า องศาพอค่ะ
มาทางแถวแถวหู
ใช่ค่ะ เพราะตรงนี้เป็นต่อมน้ำเหลือง
อืม ค่ะ
ของเรา เป็นท่อน้ำเหลือง เราก็เดนน้ำเหลืองทิ้งนะคะ เนี่ย แค่เห็นไหมคะพี่หญิง เวลาทันยกขึ้นมาอย่างนี้
อืม
นะคะ ผิวหน้าก็จะยกขึ้นมาแล้วค่ะ คนที่มีปัญหานะคะ เรื่องหนังตาตกนะคะ ถุงใต้ตา คล้ำ ย้อย พี่กามาฝากรอยไว้ตรงนี้นะคะ
อ่า
ก็สามารถเก็บริ้วรอยขึ้นได้ค่ะ ปาดง่ายๆนะคะ สี่สิบห้า องศาเช่นกันนะคะ
จากฝูงใหญ่ก็กลายเป็นฝูงเล็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวฟูงก็หายไปเลยค่ะพี่
<laughs>
คิ้วที่ตกนะคะ หนังตาที่ตกนะคะ เราก็ ศัลยกรรมด้วยมือเปล่าของเราเนี่ยค่ะ ง่ายๆ ยกขึ้นมาได้เลยค่ะ
อืม
คนที่มีปัญหาเรื่องแบบคิ้วตกหนังตาตกริ้วรอยตรงหน้าผากก็แก้ได้นะคะ ตรงนี้
ค่ะ ไอ้ที่ทาทานี่เป็นเจลทำให้มัน
เป็นคอลลาเจนค่ะใช่
อ๋อเหรอทำให้มันลื่นๆเวลาเราใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆแล้วผิวเราเนี่ยค่ะจะสูญเสียคอลลาเจน
อื ม
อ่า เด็กของเราเนี่ยตั้งแต่เด็กเกิดมาเนี่ยค่ะ คอลลาเจนเรามีเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พออายุ ยี่สิบ ปี คอลลาเจนจะหยุดทำงาน
อืม
พอคอลลาเจนหยุดทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ อายุ สามสิบห้า ปี คอลลาเจนลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อายุ ห้าสิบ ปี คอลลาเจนลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพี่
จริงเหรอคะดิฉันรู้สึกว่าดิฉันหายไปแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ คอลลาเจนลดนี่ก็มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ ร่องลึก นี่ค่ะ ปีกจมูก คนที่มีปัญหาเรื่องปีกจมูกใหญ่ก็เก็บได้นะคะ
อืม
นวดเก็บได้เลย ง่ายๆค่ะ
อย่างนี้คนที่มีร่องแก้มลึกๆเราสามารถนวดให้มันแบบตรงเนี้ยตึงขึ้นมามันก็จะตื้นขึ้นมา
ได้ค่ะ ได้ค่ะ นอกจากที่จะยกกระชับผิวหน้าแล้วรูขุมขนจะกระชับผิวหน้าจะแบบมีออร่ากระจ่างใสเลยค่ะ เนี่ยสังเกตนะคะ
อืม
ข้างนี้ที่เรานวดกับข้างนี้ที่เราไม่ได้ไม่ได้ผลักคอลลาเจนเข้าไปอะค่ะ ความใสความกระจ่างของผิวนี่แตกต่างกันเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการผลักคอลลาเจนเข้าไปเท่านั้นเองค่ะพี่หญิงให้ผิวฟู firm บวกกับวิธีการนวดนะคะ
ค่ะแล้วเราก็เห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าการศัลยกรรมหน้าเรียวด้วยสองมือเปล่าเนี่ยมันสามารถทำให้เราเห็นผลได้ในเวลาไม่กี่นาทีเลยจริงๆสุดท้ายนี้ครูทันมีอะไรจะฝากไว้ไหมคะ
สาวๆท่านไหนนะคะที่อยากสวยโดยวิถีธรรมชาติบำบัดนะคะ อยากเรียนศัลยกรรมใบหน้าเรียวด้วยมือเปล่า สามารถมาเรียนกับครูได้นะคะ
ค่ะ
จะเรียนเป็นวิชาชีพหลักสูตรสามวัน หรือจะมาเรียนเพื่อบำรุงดูแลตัวเองได้นะคะ ติดต่อทางอากิล่าได้ค่ะ หรือว่าจะติดต่อกับทาง
ทางมนุษย์ป้าพาสวยทางอาจารย์หญิงก็ได้นะคะใน Instagram หรือ Facebook ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้พี่หญิงแล้วก็ครูทันจากอาคิรานะคะขอลาไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะมนุษย์ป้าพาสวยจะพาไปสวยที่ไหนสวยยังไงอย่าลืมติดตามชมกันเหมือนเดิมนะคะไปหายายแหววได้เลยค่ะ
อิ่มหนำสำราญกับการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ ที่สังขละบุรีนี่นะคะ ได้ชมวิถีชีวิต ชาวบ้านแล้วก็เออเด็กๆน่ารักทุกคนเลยนะคะคำถามประจำสัปดาห์นี้อยากจะถามว่าสะพานไม้มอญเนี่ยค่ะ ชื่อเต็มๆว่าอะไรคะถ้าทราบคำตอบแล้วส่งชื่อที่อยู่พร้อมคำตอบมาที่แฟนเพจรายการมนุษย์ป้าพาเที่ยวด้านล่างนี้เลยนะคะ ของรางวัลเราจะเป็นแตงโมแฮปปี้เฟรชสี่รางวัลสำหรับสี่ท่านแรกที่ตอบถูกนะคะ อย่าลืมส่งคำตอบกันมานะคะอ่าอยากต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่สนับสนุนรายการของเราไม่ว่าจะเป็นปตท สถานเสริมความงามบิวตี้อาร์ตน้ำแร่สปริงมินารานแตงโมแฮปปี้เฟรชณตลิ่งชันคอฟฟี่ค่ะ และสุดท้ายก็คือรีสอร์ทซองกาเรียริเวอร์ฮัทแอนด์รีสอร์ทนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้พักผ่อนนอนชมวิวธรรมชาติกันนะคะ แล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สัปดาห์นี้เดี๋ยวยายขอไปคุยกับเคลียร์กับเด็กก่อนนะคะ พบกับรายการมนุษย์ป้าได้ใหม่ทุกวันพุธช่องห้าเวลาบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกสวัสดีเออว่าไงเนี่ยว่าไงว่าไงยังไงกัน
ต่อให้มันลุ้นระทึกแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปลุย ต่อให้มันหวาดเสียวแค่ไหนมนุษย์ป้าก็จะพาไปเอง